ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผม ท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตเซตใหม่กันอีกแล้วนะครับผมเป็นเซตที่มีการ collab ด้วยนะครับผมเนาะจะเป็นเซตอะไรก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ ตอนนี้นะครับผมท่านผู้ชมเซิร์ฟเวอร์บราซิลก็ได้มีการยืนยันไดมอนด์รอยัลใหม่ออกมาแล้วนะครับผมก็เป็นชุดตรุษจีนนั่นแหละนะครับผมแต่ว่าของเซิร์ฟบราซิลมันเป็นชุดผู้หญิงก่อนนะครับผมแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าชุดผู้ชายเนี่ยมันจะมาในเซิร์ฟไทยก่อนหรือเปล่านะครับผมนะแต่ผมคิดว่ายังไงเนี่ยเซิร์ฟไทยมันก็ต้องเป็นสลับหญิงชายหญิงชายอยู่แล้วนะครับผมนะผมคิดว่านะก็เดี๋ยววันนี้เอาชุดผู้หญิงมาให้ดูด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับชุดตรุษจีนปะครับที่ผมได้เคยนำเสนอไปนั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับผมมีในส่วนของตู้สุ่มสกินปืนถัดไปมาแล้วนั่นเองนะครับผมก็เป็นตู้สุ่มสกินปืนนี้เลยเป็นวีโดฟาร์มัสนะครับผมก็เป็นฟาร์มัสตัวเก่านะครับผมเรียกได้ว่าเป็นฟาร์มัสอีโวก็ได้นะครับผมซึ่งมันก็ไม่ได้มาในตู้อีโวนะครับผมแต่ว่ามันมาในกิจกรรมวาดรูปนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับผมนะมาในกิจกรรมวาดรูปนะครับผมก็คือตอนแรกเนี่ยหลายคนถามว่าพี่ทำไมไม่ลงข้อมูลเกี่ยวกับตู้สุ่มสกินปืนถัดไปสักทีในเมื่อวานนี้แล้วก็เมื่อวานซืนนี้นั่นเองนะครับผมก็คือผมยังลังเลอยู่นะครับผมว่ามันจะเป็นเซต เอ ดับเบิลยู เอ็ม ตรุษจีนหรือเปล่านะครับผมซึ่งมันก็มีโอกาสเป็นไปได้น้อยนะครับผมผมเลยยังไม่ลงนะครับผมนะเพราะว่า มันจะต้องมีการอัปเดต patch ใหม่ก่อนนะครับผมสกิน เอ ดับเบิลยู เอ็ม ตรุษจีนเนี่ยมันถึงจะมานั่นเองนะครับผมเนาะก็คาดว่า เอ ดับเบิลยู เอ็ม ตรุษจีนเนี่ยจะเป็นในส่วนของตู้สุ่มเอ่อสกินปืนถัดไปนั่นเองนะครับผมเนาะวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาสุ่มฟาร์มาสกันด้วยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ผมก็ไม่ทันสุ่มเหมือนกันนะครับผมเนาะก็เป็นการเก็บพิมพ์เขียวสีฟ้าตัวนี้นะครับผมไปแลกในส่วนของสกินถาวรนั่นเองนะครับผมก็ใช้เพียงแค่ใช้เพียงแค่ปืนละหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะกระบอกละหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเหมากันเลยนะครับผมงบวันนี้ของเราคือ หนึ่งหมื่น เพชรนะครับผมเราจะได้สักกี่กระบอกนะครับผมนะก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของเซตที่มีการ collab นั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยไม่เป็นอันเสียเวลานะครับผมจัดไปครั้งแรกหกร้อยเพชรครับผมออกเป็นกล่องทองยังไงจังหวะนี้เปิดออกไหมไม่ออกนะครับผมได้ยินเสียงรถไอติมไหมเมื่อกี้รถไอติมผ่านนะครับผมนะ <laughs> กดไปอีกหกร้อยเพชรครับผมออกหรือเปล่ายังไงจังหวะนี้ต้องออกแล้วนะฮะ ขอสักกระบอกก่อนได้ไหมขอสักกระบอกแล้วกันนะครับ สักกระบอกโอ้โหอย่างเกลือท่านผู้ชม อย่างเกลือเลยนะฮะมาดิไม่ออกนะครับผมมียี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยนะท่านผู้ชมยี่สิบอ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงน่าจะมีสักสองกระบอกหรือกระบอกหนึ่งนะผมไม่แน่ใจนะครับผมนะเปิดไปเลยโหออกยากเหมือนกันนะเนี่ยท่านผู้ชม เอ่อยี่สิบสี่ชั่วโมงมีกระบอกเดียวเป็นสีทองนะครับผมเป็นตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้เหมือนว่าจะแพงที่สุดด้วยนะครับผมนะคิดว่านะก็เดี๋ยวเรามาสุ่มต่อกันเลยเปิดไปไม่ออกเลยว่ะท่านผู้ชม โหงบ โอ้เกลือ เค็ม ปิด <laughs> นี่ ห้าพัน เพชรแล้วนะท่านผู้ชมคือแบบไม่ได้สักกระบอกเลยนะครับ โหเกลือเกินยังไงจังหวะนี้ขอหน่อยสักกระบอกแล้วกันนะครับพิมพ์เขียว พิมพ์เขียวมันโดนหลอกหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> มันมีในตู้จริงป่าวะเนี่ยขอหน่อยท่านผู้ชมขอหน่อยได้ไหม จี เอ็ม จี เอ็ม ผมขอสักกระบอกแล้วกันนะ ขอหน่อยได้หรือเปล่าโอ้โหท่านผู้ชม ใครจะสุ่มดูคลิปนี้ไว้เป็นตัวอย่างเลยนะครับผมว่ามันเกลือขนาดไหนนะครับบอกบอกเลยนะมันไม่ได้ได้ง่ายๆนะครับผมเพียงแค่ใบเดียวนำไปแลกได้สกินปืนก็จริงนะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้ได้มาง่ายๆนะครับผมนะโอ้โหเกลือเกินอ่ะจริงๆไม่ออกสักใบเลยท่านผู้ชมโอ้ออกมาแล้วหนึ่งใบครับผม ได้มาแล้วหนึ่งใบครับผมออกมาใบแรกเลยว่ะท่านผู้ชมโคตรเอานะฮะ ได้มาหนึ่งใบหมดไปประมาณ แปดพัน เพชรได้นะฮะ <laughs> สุดจัดประหลัดบอกนะครับโอ้โหเกลือเกิน มาหนึ่งหมื่นเพชรเราจะได้สักกี่กระบอกยังไงจังหวะนี้ต้องได้แล้วโอ้โหไม่ออกว่ะท่านผู้ชม มาไปต่ออย่าหยุดนะครับผม <laughs> ต้องไปต่อนะครับอย่างจังหวะนี้ขอออกหน่อยออกหน่อยสักกระบอกสักกระบอกได้หรือเปล่า ไม่ออกว่ะท่านผู้ชมเอาเรื่องนะออกโคตรยากเลยนะผมบอกให้นะ โหใครจะสุ่มดูคลิปนี้ไว้เลยนะครับผมว่ามันออกยากโคตรๆนะครับผมสำหรับพิมพ์เขียวตัวนี้นะฮะ โอ้โหเกลือเกินขออีกสองรอบก็ครบพอดีนะครับอาจจะเกินมาหน่อยขอให้ได้อีกสักกระบอกพอแล้วกันนะครับผมนะมันเกลือเกินมาตู้นี้จริงๆท่านผู้ชมมันปรับโอกาส drop แบบน้อยมากๆเลยอ่ะโอ้โหดูดิ หกร้อยเพชรไม่ใช่น้อยๆนะท่านผู้ชมโอ้จบจัดนะครับ หนึ่งหมื่น เพชร ได้หนึ่งกระบอกหรือเปล่ายังไงขอสองกระบอกไม่ออกเลยนะครับผมจบไป หนึ่งหมื่น เพชรได้มาหนึ่งกระบอกนะครับผมนะ โคตรเกลือเลยทีเดียวนะครับผมนะก็เรามาดูจะแลกอะไรกันดีเอ่อตัวฟาร์มาสตัวนี้บวก damage กับอัตราในการยิงนะครับผมตัวนี้น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับผมนะตัวนี้บวก damage สองแล้วก็แม่นยำหนึ่งนะครับผมนะตอนนี้บวกอัตราในการยิงหนึ่งความเร็ว reload สองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้บวก damage หนึ่งระยะสองนั่นเองถามว่าตัวไหนเท่สุดนะครับผมผมว่าตัวนี้นะผมขอแลกเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับผมเพราะปกติก็ไม่ค่อยได้เล่นฟาร์มาสอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่ามันเป็นแถบทองทั้งหมดเลยนะครับผมนะก็ขอแลกเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับผมนะโอเค ได้มาแล้วนะครับผมในส่วนของฟาร์มาสโกวิโดนั่นเองนะครับผมเซตนี้ก็มาคู่กับตู้สุ่มอีโวที่เป็นคล้ายๆกับชุดแมงมุมอวกาศอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมนะมันเป็นเซตที่คู่กันเป็นเออผมจำชื่อไม่ได้เป็นชาโดวิโดหรืออะไรสักอย่างนั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาลองใส่กันเลยดีกว่าในส่วนของเจ้า skin ปืนฟาร์มาสตัวนี้นั่นเองนะครับผมอยู่ไหนเอ่ยฟาร์มาสฟาร์มาสของผมอยู่นี่เลยนะครับผมนะจัดไปได้มาแล้วนะครับผมนะฟาร์มาสโกวิโดนั่นเองโคตรเท่เลยท่านผู้ชมเนี่ยแต่โคตรแพงเหมือนกันนะฮะ โอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราไปพูดถึงในส่วนของเซตที่มีการ collab ในเซิร์ฟเวอร์เวียดนามกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเรา warp ไปเซิร์ฟเวียดนามกันเลยนะครับผมไปกันเลยครับผมโอเคครับผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เวียดนามกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในส่วนของการ collab กันเลยการ collab นะครับผมก็จะเป็นการ collab กับนักร้องของเซิร์ฟเวียดนามนั่นเองนะครับผมก็เป็นคนนี้เลยนะครับผมเป็น Free Fire X กับซันตุง เอ็ม ที พี นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นชื่อของคนจริงๆที่เป็นคนที่มา collab ด้วยเลยนั่นเองนะครับผมซันตุงนะครับผมเป็นนักร้องนะครับผมนักแต่งเพลงแล้วก็นักแสดงด้วยนะครับผมของประเทศเวียดนามนั่นเองนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงอยู่ในระดับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับผมก็เป็นการ collab นั่นเองนะครับผมซึ่งการ collab ครั้งนี้ก็มีไอเทมนะครับผมเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็เป็นตามตารางกิจกรรมของตรงนี้เลยของเซิร์ฟเวียดนามนั่นเองนะครับผมก็อันแรกนะครับผมจะเป็น Airboard นะครับผมก็เป็นการแชร์เว็บไซต์นะครับผมก็จะรับมาแบบฟรีๆเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งเราจะไปดูของที่มีการ collab กันด้วยนะครับผมว่ามันจะมีเต็มๆมาอะไรบ้างในคลิปอีกคลิปหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของกล่องดวงใจตัวนี้นะครับผมนะแล้วก็จะมีเป็น Ice Wall นะครับผมแล้วก็ตัวละครใหม่ด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้มีบอกเลยนะครับผมว่า skill ค่อนข้างที่จะโกงมากๆเลยนะครับผมมีชื่อว่า Skyler นั่นเองนะครับผมนะก็โอเคท่านผู้ชมไม่เป็นอันเสียเวลานะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปเราไปดูคลิปเต็มๆกันเลยนะครับผมว่าในการ collab ครั้งนี้เนี่ยมันมีของรางวัลอะไรน่าสนใจกันบ้างดีกว่านะครับผมไปดูกันเลยครับผม และนี่ก็จะเป็นการ collab นะครับผมก็เป็นวิดีโอเปิดตัวของการ collab กับตัวละครใหม่ที่มีชื่อว่า Skyler เลยนั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็มีข่าวมานะครับผมว่าอาจจะเป็นท่าทางใหม่ด้วยนะครับผมก็เป็นการเล่นคีย์บอร์ดสะพายนั่นเองนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับผมว่าตัวเซินตุงเนี่ยเขาเป็นนักนักดนตรีด้วยนะครับผมเป็นนักร้องด้วยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็อาจจะเป็นท่าทางใหม่ด้วยนั่นเองนะครับผมก็เป็นการมีคำว่า เอ็ม ที พี ออกมานะครับผมแล้วก็เป็นการเล่นในส่วนของคีย์บอร์ดสะพายนั่นเองนะครับผมในส่วนของถัดไปนะครับผมก็จะเป็น skill ของตัวละครใหม่นั่นเองนะครับผมของ Skyler ก็จะเป็นการทำลาย Ice Wall แล้วก็การเพิ่ม เอช พี เมื่อตั้ง Ice Wall นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นการทำลายที่แบบกดปุ๊บทำลาย Ice Wall แบบกระจุยเลยนะครับผมโกงมากๆนะครับผมนะก็เดี๋ยวไปดูเวลาเล่นกันเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเวลาโดดร่มนะครับผมสำหรับตัวละครใหม่นั่นเองนะครับผมพร้อมกับชุดเซ็ตสูทสีขาวอันใหม่นั่นเองสูทสีขาวอันนี้ผมมองว่ามันเท่มากๆเลยนะท่านผู้ชมใส่แบบดูน่าจะเด่นมากๆเลยในเกมนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นการตั้ง Ice Wall นะครับผมแล้วก็จะมีการฮิวเลือดด้วยนั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงอย่างเท่อย่างโกงบอกเลยนะฮะนี่เวลายิงก็เท่เหมือนกันนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็น Ice Wall ใหม่ด้วยนะครับผมที่เป็นการ collab นั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงเมื่อกี้เป็นการแบบกดแล้วก็ทำลาย Ice Wall เลยนะครับผมมันจะปาอะไรสักอย่างปาเหมือนปาลูกไฟนะครับผมเป็นการทำลาย Ice Wall แบบทีเดียวแตกเลยนั่นเองนะครับผมโกงมากๆท่านผู้ชมโกงมากๆเลยนะฮะแล้วเวลาตั้ง Ice Wall แถมเวลาแบบตั้ง Ice Wall มันก็ยังเพิ่ม เอช พี ได้อีกนะครับผมดูดิทำลายแบบทะลุไปไกลเลยนะครับผมนะโกงมากๆนะครับผมบอกเลย อันนี้ก็จะเป็นการแบบว่าของที่มีการ collab นะครับผมที่พูดไปเมื่อกี้ก็เป็นกล่องดวงใจ เอ็ม ที พี นั่นเองนะครับผมแบบนี้เลยนะฮะลักษณะเหมือนกับเพชรนะครับผมแล้วก็มีเม็ดเล็กๆเนี่ยอยู่ข้างบนด้วยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นร่มนะครับผมร่มชูชีพในส่วนของตรา เอ็ม ที พี นั่นเองนะครับผมก็เป็นสีดำม่วงขาวนั่นเองนะครับผมลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมนะอยู่ในเกมน่าจะเท่พอสมควรเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น airboard นะครับผม airboard ก็จะมีเอฟเฟกต์เหมือนกับอะไรผมจำไม่ได้นะครับผมเหมือนกับ airboard อันไหนผมจำไม่ได้เหมือนกันนะที่มันแบบมีเงาแบบดำๆเนี่ยออกมาจากเอ่อ airboard ด้วยนั่นเองนะครับผมก็จะมีเขียนว่า เอ็ม ที พี ตรงกลางด้วยนั่นเองนะครับผมในส่วนของเซิร์ฟเวียดนามเนี่ยก็จะได้รับฟรีจากการแชร์เว็บไซต์นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็อย่างถัดไปนะครับผมจะเป็นระเบิดนะครับผมซึ่งระเบิดเอฟเฟกต์สวยมากๆท่านผู้ชมดูดิ ดูดิโคตรสวยนะครับผมระเบิดมันแบบว่ามีกาแล็กซี่ออกมาเลยนะครับผมนะดูดิสีมันสวยมากๆเลยท่านผู้ชมเอาไว้เล่นในเกมผมว่าเท่มากๆเลยนะครับผมนะแล้วก็อย่างถัดไปจะเป็น Ice Wall เอ็ม ที พี นั่นเองนะครับผมนี่เลยอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลทั้งหมดนะครับผมในส่วนของที่มีการ collab กับเซินตุ่ง เอ็ม ที พี นั่นเองนะครับผมก็ข่าวสารในวันนี้ก็มาอัปเดตให้ฟังกัน ประมาณนี้เลยเราก็กลับมาที่เซิร์ฟไทยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีน่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับผมมาสุ่มฟาร์มัสให้ดูว่ามันเกลือขนาดไหนนะครับผมนะแล้วก็
ครับผม
มาอัปเดตในส่วนของเซตที่มีการ collab ของตัวละครใหม่มาให้ดูด้วยนะครับผมก็มีชื่อว่า Skyler นั่นเองนะครับผมนะหรือว่าชื่อจริงๆของเขาก็คือเซินตุ่งนะครับผมเซินตุ่ง เอ็ม ที พี นั่นเองนะครับผมก็เป็นนักร้องนักแต่งเพลงแล้วก็นักแสดงนะครับผมของเซิร์ฟเวอร์เวียดนามนั่นเองนะครับผมนะก็เหมือนกับตัวโจต้านั่นแหละนะครับผมตัวโจต้าก็เป็นการ collab ของเซิร์ฟเวอร์อินโดนะครับผมเป็นนักแสดงเช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นของเซิร์ฟเวอร์เวียดนามนั่นเองนะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้ละกันสำหรับกิจกรรมทายผลโกโรโยของคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยใครที่ยังไม่ไปอ่าได้ไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมเนี่ยก็ไปร่วมได้นะครับผมนะเดี๋ยวจะประกาศผลในวันที่มีการอัปเดตโกโรโยมาใหม่นั่นเองนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู